เริ่มแล้ว Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบสี่ งานแสดงสินค้าความงามระดับโลก พร้อมเปิดประตูสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมความงามในภูมิภาคอาเซียน งานแสดงสินค้าความงามระดับโลก Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเปิดให้ชมงานตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทย เปิดเผยผู้ผลิตสินค้าความงามกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบรนด์ทั่วโลกเข้าร่วมงาน
การจัดงาน Cosmoprof นะครับอาเซียนปีนี้นะครับถือว่าปีนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานนะครับโดยงานปีนี้เนี่ย ขยายขึ้นมากกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราใช้พื้นที่เต็ม ตั้งแต่ฮหนึ่งจนถึงฮสี่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับโดย งานในปีนี้นะครับถือว่า มีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยนะครับมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบรนด์นะครับจากทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้า ประเทศนะครับมี Country Pavilion นะครับใหญ่ๆนะครับมาจากจีนมาจากอิตาลีมาจากเกาหลีนะครับแล้วก็ ภายในงานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการของไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการมาจากต่างประเทศนะครับก็ถือว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับในภูมิภาคอาเซียนนะครับโดย สินค้าที่เข้ามารวมร่วมแสดงในงานนะครับส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของเราเรียกว่าส่วนของ cosmetic นะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความงามนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่ม supply chain นะครับจะเป็นเรื่องของ กลุ่มที่เป็น packaging นะครับกลุ่มที่เป็น อุปกรณ์นะครับสนับสนุนหรือแม้กระทั่งโรงงานการผลิตต่างๆเนี่ยก็มารวมออกงานอยู่ในงานนี้นะครับโดยแบรนด์ดังๆนะครับทั่วโลกนะครับจากหลากหลายประเทศเนี่ยก็เข้ามารวมอยู่ในงานนี้นะครับผู้ประกอบการไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน มิสทีนคามาไมรอดนะครับแล้วก็ อีกหลากหลายกิฟรินนะครับทุกคนนะครับเข้ามารวมในงานนี้นะครับโดยวัตถุประสงค์ว่างานนี้เนี่ยเป็นงานสำคัญที่เขาได้เจอนะครับผู้ซื้อไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับผู้ซื้อจากต่างประเทศด้วยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มในประเทศอาเซียนเนี่ยนะครับเรามี hosted buyer นะครับเป็น buyer ที่เรานำเข้ามานะครับมากกว่า สามร้อยห้าสิบรายนะครับมาจากในกลุ่มอาเซียนในกลุ่มจากยุโรปในกลุ่ม Middle East นะครับคาดหวังว่าปีนี้เนี่ยนะครับเราจะมี Visitor เข้ามาชมงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับเป็นต่างชาติประมาณ สี่พัน คนนะครับมาดูในแง่ของ Exhibition มาดูไฮไลท์ต่างๆที่เกิดขึ้นในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในส่วนของ Cosmo Talk นะครับเป็นของการ พูดคุยโดยคนที่เป็น Expert ในอุตสาหกรรมนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับมีส่วนอื่นเรื่องของสปานะครับเรื่องของ showcase ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในงานครับงานนะครับจัดขึ้นวันที่ สิบสาม ถึง วันนี้นะครับจนถึงวันเสาร์ที่
สิบห้า
สิบห้า นะครับก็อยากจะเรียนเชิญผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนะครับตั้งแต่อุตสาหผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยันถึงผู้ประกอบการระดับใหญ่นะครับผู้ที่สนใจทั่วงานทั่วๆไปในการเข้ามาดูในงานนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันนี้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับมิถุนายนครับ
คือการจัดงานลักษณะนี้เนี่ยเป็นการแสดงศักยภาพของคนไทยนะคะให้ให้โลกได้ได้เห็น ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนไทยเองเนี่ยหลายๆคนยังมีความไม่มั่นใจในสินค้าของคนไทยเอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยสินค้าเราเนี่ยไประดับโลกแล้วนะคะแล้วเราก็ ยืนหนึ่งในอาเซียนมาโดยตลอดนะคะในจำนวนผู้ที่ส่งออกในโลกนี้เนี่ยเราอยู่ที่อันดับที่สิบเก้านะคะเรื่องของผมเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของสกินแคร์นี่เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นนะคะเรามีความ แบบว่า ค่อนข้างที่จะอยู่ในเทรนด์ตลอดเวลาเราก็เราอัปเดตกันตลอดค่ะ เรื่องของ ซี บี อี อาเซียนในครั้งนี้คือการที่ได้มี Cosmoprof ซี บี อี เข้ามาไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งที่แล้วครั้งไหนๆเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือการเติบโตของเขานั่นย่อมหมายความว่าได้รับการต้อนรับแล้วเราประสบความสำเร็จจริงๆนะคะคนมีความเชื่อมั่นเนี่ยมากขึ้นและมันทำให้ประเทศที่ขณะนี้เนี่ยในอาเซียนเองเนี่ยที่เราแข่งแข่งกันอยู่เนี่ยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะเพราะว่า ขนาดงานระดับโลกเนี่ยยังมาลงที่ประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องมีดีนะคะแต่ไอ้ตรงมีดีตรงนี้เนี่ยคุณต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเพราะนั้นงานนี้คืองานเปิดตัวศักยภาพของคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ